สวัสดีครับทุกคนครับเพจ CEO Noppakrit นี่ก็จัดทำกันมาหลายปีแล้วนะครับผมก็มีความตั้งใจที่จะส่งมอบ mindset วิธีใช้ชีวิตการพัฒนาชีวิตรวมถึงการพัฒนาการงานของเราเนี่ยให้เติบโตขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นแฟนตัวยงกันเลยทีเดียว ทุกๆ inbox ที่เข้ามาเนี่ยผมก็เป็นคนที่เข้าไปอ่านแล้วก็ตอบด้วยตัวเองมาอย่างต่อเนื่องเลย หลังจากที่ทำมาหลายปีเนี่ยวันนี้เป็นวาระพิเศษที่นอกจากผมเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยยังเลือกคำถามเด็ดๆหลายๆคำถามเลือกมาถึง 8 คำถามด้วยกันที่ผมจะตอบโดยอัดเป็นคลิปออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับไม่ใช่เรียนรู้เฉพาะคนถามคำถามเท่านั้น ผมมั่นใจว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเช่นกันคำถามที่ 1 ที่ถามเข้ามาคืออยากทราบวิธีขยายสร้างและบริหารทีมงานให้เกิดความมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนด้วย การที่เราจะสร้างทีมและขยายรวมถึงบริหารทีมให้สำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ยเราต้องทำ3สิ่งหลักๆให้ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สิ่งแรกเราต้องคัดสรรผู้เข้ามาร่วมทีมให้เหมาะสมทั้งเรื่องปริมาณและก็คุณภาพ ถ้าเราต้องการสร้างทีมที่ใหญ่ขึ้นแบบไม่มีขีดจำกัด อย่างเช่น สร้างทีมขายที่ไม่ได้จ่ายเงินเดือน เป็นการรับคอมมิชชั่น หลักการก็คือใช้ปริมาณสู่การสร้างคุณภาพ เราก็จะคัดกรองจากปริมาณไปสู่คุณภาพ เมื่อได้คุณภาพที่มุ่งเป้าหมายเดียวกัน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างทีมที่ง่ายขึ้นละนะครับเรื่องที่ 2 ที่เราต้องทำก็คือ ระบบพัฒนางานและระบบพัฒนาคนต้องมีมาตรฐานและทำได้อย่างต่อเนื่อง ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาคนหมู่มากเข้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราจะต้องไม่ใช้ระบบที่พัฒนาทีละคนทีละคน ต้องมีระบบคัดกรองหล่อหลอม ยกระดับ แล้วก็มีระบบงานที่ทุกๆคนก็หยิบไปใช้ในการสร้างผลลัพธ์ได้ มีระบบการพัฒนาที่ให้แต่ละคนเข้ามาจากการเป็นวัตถุดิบ และสามารถเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่มีคุณค่าดีขึ้นได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจ และเรื่องที่ 3 ก็คือความเป็นผู้นำในตัวเราและการสร้างผู้นำต่อไปเราต้องทำได้ดี ในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น เป็นต้นแบบให้คนอื่น สร้างผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่น ต่อการเปลี่ยนผลงานของคนอื่น แล้วเราก็สามารถสร้างผู้นำรุ่นต่อๆไป เพื่อให้เขาช่วยบริหารจัดการทีมงานขนาดย่อยขนาดกลางต่อลงไปจากเราได้ ถ้าเราทำ3สิ่งนี้อย่างต่อเนื่องทำด้วยความสามารถที่สูงขึ้น ด้วยความจริงใจ ด้วยการมองผู้คนเป็นจุดเริ่มต้นหลักๆ ไม่ได้มองประโยชน์ของตัวเราเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างทีมงานที่ยิ่งใหญ่ และบริหารไปสู่การเติบโตที่มั่นคงได้คำถามที่2นะครับถามมาว่าอยากให้พี่นพบอกวิธีแก้ความคิดเยอะก่อนว่าเห็นอะไรก็คิดว่าทำไม่ได้ไปละมีวิธีแก้ยังไง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมผ่านมาหมดละมีวิธีแก้ 3 ขั้นง่ายๆ ขั้นที่1นะครับเราต้องเชื่อมสิ่งที่เราต้องทำกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยให้เป็นเรื่องเดียวกัน คนส่วนใหญ่คิดผัดวันประกันพรุ่งคิดว่าทำไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในระดับที่ต้องการจริงๆถ้าต้องการจริงๆมันจะไม่มีข้อแม้ละเขาจะมัวแต่คิดแต่สิ่งที่เขาต้องไปทำในขณะที่เขาอยู่กับ comfort zone ความสบายใจอยู่ณจุดนี้แต่สิ่งที่ต้องทำมันต้องก้าวออกไปก็เลยใช้การเลื่อนแล้วก็คิดลบบอกตัวเองว่าเฮ้ยทำไม่ได้เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องทำนั้นแก้ง่ายๆก็คือสิ่งที่ต้องทำกับต้องการเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้และทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันขั้นที่2นะครับยกระดับความเชื่อของตัวเองว่าฉันทำได้นะฉันทำได้ซึ่งเราจะยกระดับความเชื่อเนี่ยได้2ทาง1คือดูผลลัพธ์ของคนอื่นที่เขาทำแนวนี้เหมือนกันเนี่ยเขาทำได้มนุษย์เมื่อเห็นหลักฐานแล้วมนุษย์จะมีความเชื่อเพิ่มขึ้นอันนี้คือทางที่1ทางที่2เรียนรู้และวางแผนที่จะไปทำเรื่องไหนที่เราต้องการทำเราอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนทุกคนที่เริ่มทำสิ่งใหม่ก็ไม่เคยทำมาก่อนแต่มันสร้างปรากฏการณ์ได้โดยเริ่มจากเรียนรู้แล้วก็วางแผนเมื่อเราเรียนรู้และวางแผนเนี่ยความเชื่อจะเกิดความมั่นใจจะตามมาและทำให้เรากล้าที่จะลงมือและขั้นที่3ก็คือลงมือทำเลยอย่ามัวแต่นั่งคิดแล้วให้การลงมือทำเป็นอาจารย์เป็นครูสอนเราอีกระดับหนึ่งเราก็จะเติบโตขึ้นนี่คือ3ขั้นตอนที่ทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำและมีความเชื่อว่าเราจะสามารถทำสิ่งที่เราต้องการทำได้คำถามต่อมานะครับเป็นคำถามของคนหมดไฟ <laughs> ว่าให้พี่นพช่วยแนะนำคนที่หมดไฟในการทำงานหน่อยว่าจะฟื้นฟูไฟกลับมาได้ยังไงการฟื้นฟูพลังไฟในตัวเองก็ทำแค่3ขั้นตอนเท่านั้นขั้นที่1เราต้องยกระดับความจำเป็นของสิ่งที่เราต้องทำยกระดับขึ้นมาถ้าเราไม่รู้ความจำเป็นว่าทำไมเราต้องทำสิ่งนี้เราก็ทำแบบเรื่อยๆเปื่อยๆเฉยๆแฉะแฉะทำไปทำมาเราหมดไฟได้แต่เมื่อรู้ว่ามันจำเป็นไว้คนเราก็จะมีไฟขึ้นมานะอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีญาติผู้ใหญ่ป่วยอยู่ต่อให้เราขี้เกียจที่จะเดินทางไปเยี่ยมขนาดไหนแต่เมื่อเรารู้ว่ามันจำเป็นเราก็ไปนะสุขภาพเราไม่ค่อยดีละไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยดูแลอาหารการกินเลยแต่ตอนนี้มันจำเป็นต้องดูแลละเราก็จะจัดการเราจะมีไฟขึ้นมาเองนั้นข้อแรกยกระดับความจำเป็นในสิ่งที่เราต้องทำขึ้นมาอยู่ความจำเป็นอันดับต้นๆขั้นที่2นะครับพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศของผู้คนหรือชุมชนที่มีไฟตอนที่เราไม่มีไฟนี่เราอย่าไปหากลุ่มคนที่เขาก็ไฟมอดเหมือนกันนะมันก็จะยิ่งทำให้เราแย่ลงเราต้องไปหากลุ่มคนที่มีไฟกลุ่มคนที่มีไฟอยู่ตรงไหนบ้างเขาอาจจะอยู่ในที่ทำงานของเราแต่เขาเป็นคน active เป็นคนที่เรารู้จักเขา active หรือเขาอยู่ในหนังสือเขาเป็นคนเขียนหนังสือเขาเป็นคนพูดคลิปอยู่นะอย่างถ้านึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงพี่นพก็แล้วกัน นี่แหละคือบรรยากาศที่มีไฟที่เราต้องเข้ามาหาให้ได้ละพอนึกถึงพี่นพก็ฟังคลิปพี่นพหรืออ่านคอนเทนต์ที่โพสต์ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเติมไฟให้ละอย่างนี้เรียกว่าบรรยากาศของแหล่งที่มีพลังงานมีไฟให้กับทุกคนเพราะทุกคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมีความตั้งใจมีไฟปรารถนาที่อยากจะให้พวกเรามีความเข้าใจระดับใหม่แล้วก็มีพลังงานระดับใหม่ด้วยนะจะสังเกตว่าเวลาพูดเนี่ยจริงๆพี่นพไม่ต้องส่งพลังขนาดนี้ก็ได้แต่ด้วยความที่อยากให้เชื่อมต่อพลังงานไปหาทุกๆคนก็เลยใส่พลังและความตั้งใจเป็นพิเศษเลยและขั้นที่ 3 ที่เราต้องทำนะครับก็คือพัฒนา mindset ของเราอย่างต่อเนื่องนะ mindset เป็นเรื่องของกรอบความคิดเมื่อไหร่ก็ตามเรามีความคิดที่เปลี่ยนไปเนี่ยชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนเพราะความคิดที่เราใส่เข้าไปเราพัฒนา mindset ถึงความเป็นไปได้ mindset ของการคู่ควร mindset ของการมีความหวัง mindset ของการเปลี่ยนแปลง mindset ของการมีคุณค่าถ้าเราใส่สิ่งนี้เข้าไปเนี่ยความคิดของเราจะถูกยกระดับเมื่อความคิดถูกยกระดับเนี่ยความรู้สึกก็จะถูกยกระดับและไอ้ไฟของเราเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้สึกนะมันถูกยกระดับจากความคิด mindset ของเราเมื่อยกระดับความรู้สึกไฟเพิ่มขึ้นก็ยกระดับ action คือการกระทำจนได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เรายกระดับไฟขึ้นอีกนะเพราะว่าผลลัพธ์คือความก้าวหน้าใครก็ตามที่มีความก้าวหน้าเรื่องไหนมีผลงานเรื่องไหนคนนั้นจะเข้าสู่อารมณ์ yes I can และพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะนี่คือ3ขั้นตอนที่แก้ปัญหาหมดไฟได้ชะงัดเลยคำถามต่อไปนะครับถามมาว่าอยากรู้เคล็ดลับว่าพี่นพมีวิธีพัฒนาองค์กรให้ประสบความสำเร็จควบคู่กับการทำธุรกิจร้านอาหารอย่างไรมีอะไรที่เหมือนกันที่นำมาปรับใช้ได้บ้างแสดงว่าคนถามนี่เริ่มคิดการใหญ่นะอยากจะขยายกิจการเพิ่มเติมจากเดิมที่ทำอยู่ก็มีเคล็ดลับง่ายๆ3ข้ออีกเช่นเดียวกันนะครับเคล็ดลับที่1เนี่ยเวลาเราไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาจนเข้าใจปัจจัยแห่งความสำเร็จในธุรกิจนั้นแต่ละธุรกิจจะมีปัจจัยแห่งความสำเร็จ 5-7 ปัจจัยเท่านั้นเองมันไม่มากไปกว่านั้นละนะอย่างผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ Network Marketing เรารู้ว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือสินค้าผู้คนระบบงานและการสร้างแบรนด์ให้น่าเชื่อถือกับการเป็นผู้นำต้นแบบและพัฒนาผู้นำต้นแบบต่อๆไปนี่คือปัจจัยแห่งความสำเร็จพอมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเราก็รู้ว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือเรื่องคุณภาพความอร่อยของอาหารความสะอาดของอาหารนะครับระบบการให้บริการที่ประทับใจของลูกค้านะครับการสร้างแบรนด์ที่เหมาะสมการควบคุมต้นทุนอาหารให้ได้และการให้บริการที่มีมาตรฐานสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องอันนี้คือปัจจัยแห่งความสำเร็จเมื่อเราเข้าใจปัจจัยแห่งความสำเร็จแล้วเนี่ยถือว่ามีแต้มต่อไป1เรื่องละเป็นด่านสำคัญนะครับขั้นที่2นะครับกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมและวางรากฐานที่จำเป็นสำหรับการทะยานขึ้นของธุรกิจธุรกิจมันก็เหมือนคนเราวิสัยทัศน์ก็คือภาพในอนาคตที่ต้องการสร้างให้เกิดขึ้นในธุรกิจนี้พันธกิจก็คือเราอยู่เพื่ออะไร นะอยู่เพื่อใครในโลกใบนี้ทำไมต้องมีธุรกิจของเราอยู่และค่านิยมก็คือสิ่งที่เราจะปฏิบัติต่อผู้คนปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติต่อพนักงานปฏิบัติต่อลูกค้าปฏิบัติต่อสังคมจากนั้นก็วางรากฐานของระบบงานที่จำเป็นไม่ว่าจะระบบงานหน้าบ้านหลังบ้านระบบการหาคนพัฒนาคนรักษาคนระบบนี้ก็จำเป็นที่จะสร้างและมันเป็นเรื่องเดียวกันนะเรื่อง1กับ2ก็ยังใช้ร่วมกันได้ในธุรกิจทุกๆธุรกิจที่เราไปเกี่ยวข้องข้อที่3คือเป็นผู้นำและสร้างคนการที่เราจะไปทำธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวเราคนเดียวไปอยู่ในทุกๆที่ได้แต่ใช้ความคิดความอ่านของเรามาตรฐานของเราเนี่ยไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้แต่เราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยภาวะผู้นำนั่นก็คือชี้ให้ผู้คนที่เกี่ยวข้องมองเห็นภาพวิสัยทัศน์นี้พร้อมกับเราเป็นผู้นำที่ได้ใจคนแล้วก็สร้างคนให้มาบริหารกิจการต่อจากเราถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆก็เหมือนกันต่อให้เราทำธุรกิจเดียวเราก็ต้องสร้างคนเพื่อให้เขาไปบริหารต่อจากเราอยู่ดีดังนั้นใครก็ตามที่เข้าใจ3เคล็ดลับนี้เนี่ยก็จะสามารถบริหารกิจการเดิมและขยายกิจการที่2 3 4 ต่อไปได้คำถามต่อไปนะครับถามมาว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองให้เก่ง แปลว่าคนที่ถามเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับคุณค่าความเก่งของตัวเองนะครับผมเองก็เป็นคนนี้แหละที่เป็นสายพัฒนาตัวเองโดยใช้3เคล็ดลับสำคัญข้อที่1ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะพัฒนาความเก่งด้านไหนและไปถึงระดับไหนเพราะว่าความเก่งมันมีด้านให้เลือกและมีหลายระดับมันก็เหมือนกีฬาเช่นระดับประเทศระดับเอเชียระดับยุโรประดับโลกทีนี้ความเก่งที่สุดๆเราก็ต้องเล็งไปความเก่งระดับโลกแต่ว่ามันก็มีเป้าหมายในการพัฒนาแต่ละ step จึงนำมาสู่ขั้นที่2เมื่อเรารู้ว่าต้องการพัฒนาความเก่งด้านไหนไปถึงระดับไหนแล้วเนี่ยก็มาถึงการวางแผนในการพัฒนา วางแผนในการพัฒนาเนี่ยวิธีพัฒนาก็ต้องอยู่ในแผนด้วยนะเช่นวิธีพัฒนาโดยการเข้าสัมมนาโดยการอ่านหนังสือโดยการฟังคลิปโดยการมีโค้ชส่วนตัวโดยการปรึกษาหัวหน้างานนะโดยหลักแล้วเนี่ยเราต้องใช้ทุกอย่างควบคู่กันแล้วแต่ว่าเราเป็นคนถนัดในการเรียนรู้ด้วยวิธีไหนแต่เราควรใช้หลายวิธีผสมควบคู่กันไปนะครับเมื่อเรามีแผนพัฒนาที่ชัดเจนแล้วนะมีช่วงเวลามีตารางเวลาเหมือนนักกีฬาเลยถ้าเราทำงานไปด้วยลองดูว่าจัดเวลาพัฒนาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยวันละชั่วโมงได้ไหมหรือวันละ2ชั่วโมงได้ไหมเช้าชั่วโมงก่อนนอนชั่วโมงนึงจัดไว้แล้วก็แยกวิชาหมวดหมู่ให้ชัดเจนนะครับและตามมาด้วยขั้นที่3ก็คือรีบเอาวิชานั้นไปใช้เพื่อสร้าง output ตอนที่เราพัฒนาตนเรียกว่าเอา input เข้าแต่ว่า input เข้าไปจะอยู่ได้จะใช้งานได้เมื่อรีบสร้าง output ทันทีในที่นี้คือควรสร้าง output ภายใน 48 ชั่วโมงคือภายใน 2 วันถ้านานกว่านั้นมันจะเฉื่อยแล้วนะครับพอเอาไปสร้าง output ทำไป ประเมินเรียนรู้อีกรอบหนึ่งเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถ้าเราทำ3ขั้นตอนนี้ได้ เราจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น ในช่วงอาทิตย์แรกอาจจะยังไม่เห็นความเก่งชัดเจน แต่ผ่านไป 2 เดือน 3 เดือน ความเก่งของเราจะถูกยกระดับเหมือนเป็นขั้นบันไดที่สูงขึ้นเลยทีเดียวคำถามข้อต่อมานะครับ ถามถึงวิธีค้นหาและรู้จักตัวเอง ผมเข้าใจว่าคนเราทุกๆวัยทุกๆกลุ่มคนก็มีทั้งที่รู้จักตัวเองและยังไม่รู้จักตัวเอง ความต่างก็คือใครที่ค้นพบรู้จักตัวเองได้เร็ว ก็เลือกเส้นทางได้เร็ว และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า วันนี้ก็จะเผยเคล็ดลับ 3 เคล็ดลับง่ายๆ ในการทำความรู้จักตัวเองนะครับ ข้อที่1นะครับเราต้องวิเคราะห์หาจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเรา ทุกคนมีทั้งจุดแข็งและมีทั้งจุดอ่อน ไม่มีใครแข็งโป๊ก 100% หรืออ่อนไปสักทุกเรื่อง แต่เราต้องรู้วิธีค้นหา ทีนี้เราจะมีวิธีค้นหาเมื่อเราแยกแยะเป็นนะเราก็ลองวิเคราะห์ตัวเองใน 4 มุมหลักๆ 1 ก็คือเรื่องความคิดความอ่านของเราเป็นยังไง เราเป็นคน mindset แบบไหน จากนั้นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแรงจูงใจของเรา ในแต่ละวันเราใช้ชีวิตแบบมีแรงจูงใจจากเรื่องอะไรได้บ้าง เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องความรู้ความสามารถทักษะที่เราเก่ง เราเก่งเรื่องไหนบ้างนะครับ เรื่องที่ 4 คืออุปนิสัยของเรา อุปนิสัยของเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบไหมทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไหมเป็นคนที่กระตือรือร้นขนาดไหนเราเป็นคนแบบไหน เราต้องรู้ก่อนนะครับ ถ้าเราประเมิน 4 ด้านนี้ มีด้านไหนเป็นตัวเหนี่ยวรั้ง เราปรับปรุง ด้านไหนเป็นตัวส่งเสริมอยู่แล้วทำให้เด่นยิ่งขึ้น เพื่อเราโดดเด่นให้ได้ หลังจากที่เรารู้จุดแข็งจุดอ่อนแล้วนะครับ ขั้นที่ 2 ก็คือในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราใช้เวลาอยู่กับกิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกเพลิดเพลิน แล้วมันเป็นเรื่องง่าย ๆสำหรับเรา แต่ว่ามันอาจจะยากสำหรับคนอื่นนะเราต้องหาสิ่งนี้ให้เจอ บางคนนั่งคิดไอเดียวางแผนนี่มีความสุขมาก แต่เวลาลงมือทำก็อาจจะเครียด นั่นแปลว่าเราน่าจะถนัดในเรื่องของการใช้ความคิดมากกว่าลงมือทำเราก็ต้องไปทำเกี่ยวกับหน่วยที่เกี่ยวกับการวางแผน หรือรีบดันตัวเองเป็นผู้บริหารระดับสูงให้ได้ ประเมินเช็คตัวเองนิดนึงว่าใช้เวลาอยู่กับกิจกรรมอะไรแล้วเรามีความสุข ขั้นที่3นะครับตั้งแต่เด็กจนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้รับคำชมจากใครบ้างเรื่องอะไร และมีใครมาขอคำปรึกษาเราเรื่องอะไรบ้าง ถ้ามีคนมาขอคำปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ แปลว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เด่นของเราละ เราก็กลับมาคิดทบทวนแล้วก็พัฒนาเรื่องนั้น ลองมองว่าเรื่องนั้นเนี่ยสามารถพัฒนาเป็นอาชีพที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ไหม นี่คือ 3 เคล็ดลับในการทำให้เรารู้จักตัวเองเพื่อเริ่มต้นไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของเราคำถามต่อไปนะครับว่าเราจะทำงานเป็นทีมยังไงให้มีความสุขกันทุกคนเลย แน่นอนว่าเวลาเรา ทำงานด้วยกันเนี่ยเวลาส่วนใหญ่นะอย่างน้อย 8 ชั่วโมงที่ต้องอยู่ด้วยกัน มันก็ควรที่จะมีความสุขในการใช้เวลาอยู่ตรงนั้นด้วย ก็เลยเกิดคำถามข้อนี้มานะครับ ผมเองก็ฝ่าฟันบรรยากาศทุกๆบรรยากาศมาละ จนรู้สูตรที่จะทำให้เราบรรลุทั้งเป้าหมายแล้วก็มีความสุขไปด้วย วันนี้ก็เลยจะแนะนำ3เคล็ดลับ เคล็ดลับข้อที่ 1 คือทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของเป้าหมายร่วมกัน เวลาเราอยู่ด้วยกันถ้าต่างคนต่างมีเป้าหมายของตัวเองที่ไม่ส่งเสริมกัน เขาก็คิดจะทำเพื่อส่วนของเขา เราก็อยากให้เขาทำเพื่อส่วนของเรา ถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีแต่ความอึดอัดใจ ดังนั้นจุดเริ่มต้นก็คือต้องทำให้ทุกคนในทีมเนี่ยส่องดาวดวงเดียวกัน เล็งไปที่ดาวดวงเดียวกัน แล้วก็คิดถึงแต่ชัยชนะร่วมกันที่ส่งผลดีต่อทุกคน อันนี้คือข้อแรกที่ต้องทำได้ ข้อที่ 2 เราจะสร้างทีมที่มีความสุขได้ เราต้องเป็นผู้นำที่มีความสุข ถ้าเราเป็นผู้นำที่เครียดคนอื่นก็จะเครียดกว่าเราหลายเท่าตัว ดังนั้นคำว่าผู้นำต้นแบบจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเกิดในทีมของเรา เคล็ดลับที่ 3 นะครับ ช่วยกันสร้างวัฒนธรรมทีมที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ด้วยกัน แต่ละคนมีพฤติกรรมมีค่านิยมปฏิบัติต่อกันที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าฟุตบอลจะเรียกว่า assist ไม่ใช่หวังยิงประตูคนเดียว ถ้าเราต่างคนต่างมีน้ำจิตน้ำใจคิดถึงการ support คนอื่นให้ประสบความสำเร็จ เราก็จะมีความสุขในทีมในระหว่างที่เราทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายทีมด้วย และนั่นแหละคือบรรยากาศที่นำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จของทีมคำถามต่อมานะครับ ถามว่าเราจะทำยังไงแบบมืออาชีพที่ก้าวข้ามคำว่ามืออาชีพ โอ้คำถามนี้นี่หลายตลบเลยนะถือว่าคนถามนี่มีมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ การที่เราจะยกระดับตัวเองจนขึ้นมาเป็นมืออาชีพ แล้วก็ beyond มืออาชีพ คือก้าวข้ามกว่าคำว่ามืออาชีพเนี่ยเราสามารถทำได้ โดยที่เราต้องเข้าใจ 3 ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 มองงานไปถึงระดับที่ 3 เวลาเราทำงานเนี่ยมันมีอยู่ 3 ระดับด้วยกัน ระดับที่ 1 คืองาน ระดับ 2 คืออาชีพ ระดับ 3 คือพันธกิจ งานนี้จะเป็นระดับที่เรารู้สึกเบื่อที่สุดเลยอ๋อเราต้องทำงานอีกแล้วทำงานอีกแล้ว แต่พอมองเป็นอาชีพโอ้มันเป็นเส้นทางที่ทำให้เราได้รับการยอมรับนะ มันมีอนาคตที่ดี มันมีเกียรติยศที่ดีมากเลยนะ เป็นอาชีพ แต่พอเป็นพันธกิจปุ๊บคิดถึงการที่มีเราอยู่เนี่ยสิ่งที่เราทำจะเป็นประโยชน์กับใครได้บ้าง มันสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆบ้าง มันช่วยองค์กรช่วยทีมยังไง ช่วยสร้างโลกใบนี้ยังไง ช่วยทำให้ลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้นยังไง อันนี้คือพันธกิจ ข้อที่2นะครับ เราต้องเป็นคนเลเวลสร้างการเปลี่ยนแปลง หมายถึงว่ามีเราอยู่จะต้องสร้างผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับชีวิตผู้คนให้กับองค์กรให้กับแผนกให้กับลูกค้า และให้กับสังคมของเรา ถ้าเราวางสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลง เราจะรู้ว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา เราจะสนุกนะ เราจะทำการเปลี่ยนแปลงยกระดับตัวเราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันเลย และทำให้เกิดผลกระทบที่ดียิ่งขึ้นต่อโลกภายนอกเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะก้าวข้ามคำว่ามืออาชีพไปสู่ระดับพันธกิจละข้อที่3นะครับ เราต้องมองชัยชนะร่วมกันของทุกฝ่าย ถ้าเราเป็นอาชีพเราอาจจะอยากชนะ อยากก้าวหน้า อยากได้รับการโปรโมทเพื่อตัวเรา แต่พอเหนือกว่าอาชีพเป็นระดับพันธกิจ เรามองชัยชนะร่วมกัน นั่นคือชัยชนะของคนในฝ่ายงานขององค์กรเรา ชัยชนะของลูกค้าของสังคม ชัยชนะของพนักงานในบริษัท และสุดท้ายก็คือชัยชนะของตัวเราด้วย ซึ่งถ้าเรามีมุมมองที่เหนือขึ้นไปจนระดับจุดมุ่งหมายและสปิริตจิตวิญญาณเนี่ย เราจะเข้าใจในการออกแบบในการพัฒนาตน แล้วเอาตัวเองเข้าไปเป็นจิ๊กซอว์ในการเติมเต็มจนสุดท้ายเนี่ยความสวยงามทั้งระบบมันจะเกิดขึ้น เมื่อความสวยงามทั้งระบบเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เป็นชัยชนะกลับมาจะไม่ได้ตกอยู่กับเราคนเดียว แต่มันตกอยู่กับทุกคน และเมื่อตกกับทุกคนทั้งองค์กรและสังคม นี่แหละคือเหตุผลหลักที่ทำให้องค์กรของเรายั่งยืนแบบมีความสำเร็จความสุขและมีความหมายด้วย นี่คือคำถามทั้ง 8 ข้อที่ผมเข้าไปดึงออกมาจากการพูดคุยทักทายกันใน inbox จนเอามาแบ่งปัน ผมมั่นใจว่าหลายมุมมองที่ผมแบ่งปันไป จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เก็บเกี่ยวเพื่อเอา input ใส่เข้าไปให้ตัวเราถูกยกระดับขึ้นในการสร้างผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นให้กับชีวิตของเราและองค์กรของเราอย่างแน่นอน และถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนให้เราสามารถมี 50,000 ซับได้ในเร็วๆนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และถ้าใครมีความคิดความเห็นหรือข้อสงสัยที่อยากจะแลกเปลี่ยนหรือถามไถ่กัน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็จะเข้ามาติดตามอ่าน เลือกที่จะมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับ